ขันสมาคมชาวนครศรีธรรมราชในจังหวัดภูเก็ตเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งที่ 21 ครับ พร้อมครับ
โยฝ่ายไหนนครหรือสุราษฎร์
โอ้แต่มาระบั้มครับ รถระหว่างครึ่งผิดแล้วนะ หนึ่ง go ตรงนี้เข้าทางสุราษฎร์ขวาเข้าขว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 าแล้วก็ขวาโอ้โห มาหนึบกว่าโกลคีปเปอร์ครับปาโมดปานนำ ลูกละ 5,000 เอาไปเลยครับ พลิกกลับเข้ามานันทศิลป์นันทศิลป์ใจเย็นนันทศิลป์ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหยุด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 โอเคโอเค เข้าใจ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  ไม่เป็นไรที่เหลือถอยที่เหลือถอยออกมาครับสตาฟสตาฟถอยสตาฟถอย โอเคปรามได้ปรามไม่ฮะสตาฟต้องถอยก่อนครับ ให้เป็นเรื่องของในสนามผู้ตัดสินเขามีสตาฟถอยครับสตาฟถอย ไม่มีอะไรมากความมากนักไม่มีอะไรมากความมากครับพี่ๆเชื่อผม นะฮะไม่มีอะไรมากความมากนัก มาสิงห์วันเข้าผิดเหลี่ยมแล้วขวา มาโอ้ย โอ้โห ได้กดด้วยขวาเหรอเอาละครับความเร็วให้มาอดิศักดิ์รักเซ็งโทษครับหมายเลข 7แล้วได้ซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โห ตรงนี้ความเร็วของไพรัตน์จันศิริสามารถแสงสุวรรณ ตรงนี้ไปแล้วจะทำได้ไหมสมบัติเกษตรจี้เข้ามาสมบัติจี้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 สมบัติเพียรเกษตรโอ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยจี้เข้ามาสมบัติเพียรเกษตรแล้วดูครับหลังเท้าสามเหลี่ยมดิกๆเลยครับสมบัติ เพทาย สวิตข้ามมากันทองแดงพักหน้าขาไม่ล้ำหน้ามากันแล้วดี เรียบร้อย โอ้โห ให้มายังมีครับ พลิกออกมาด้านขวายังไม่ได้แล้วซ้าย ว่าครับตั้งหลักใหม่ไพฑูรย์จันทร์สิริไพฑูรย์เข้ามาที่ธีรยุทธ์บุญชูแก้ว เฮ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยบอลมากันทองแดงเปิด ไม่มีอะไรเลยครับให้ไพฑูรย์ ขวาโค้งโค้งฟุ๊บเฮ้ย โอ้โหดูครับ ประกันทองแดง เซฟอยู่ซับไม่ล้ำหน้าครับทางด้านซ้ายจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเลี้ยงจี้เข้ามาเข้าขวาแล้วยกปุ๊บ เรียบร้อย โอ้โห เป็น 3-1 เลยครับ จัดออกแบบได้ไหม สุดท้ายบอลอุ้ยระวัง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 เลี้ยงจี้ปุ๊บปุ๊บมากันล็อกขวาแล้วเลือกไหลปุ๊บ เรียบร้อยเลยครับ4-1ครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ ทางด้านนครศรีธรรมราชถอดสปีดหนีไปได้ไหมหนีกำชัยกลับชัยแล้วไหลมากันมาเรียบร้อย เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับทาง สมัครเชิญฮะ สกอร์5ประตู แล้วก็หมดเวลา มิตรภาพเหนือชัยชนะครับสปิริตนักกีฬาทั้งสองทีมเรียนเชิญฮะ โค้ชเก๋ทางฝั่งสุราษฎร์โค้ชเอ๋ทาง